อันนี้ก็ยกให้น้องไปก่อนนะออมเล็ตโอเคไหม ทำไมอ่ะ ฮะ เป็นอะไร อยู่ดีๆวันนี้วันเกิดน้องนะตอนนี้ต้องรักน้องรู้ไหม ให้พี่ออมเล็ตเขาได้ไหมอ่ะ ให้พี่ออมเล็ตได้ไหม ให้พี่ออมเล็ตได้ไหม ฮะ
ได้ไหมติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอก
เขาเทียบเลยอยากได้ใช่สีนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าไม่ใช่สีนี้หรอกมั้ง ฮะ ใช่สีนี้เลยเหรอ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องเฌอเบ็ทนะพ่อเอ็มก็มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์เขานะครับเป็นของขวัญที่น่ารักมากซึ่งพ่อเอ็มซื้อมา2อันออมเล็ตเขาอยากได้มากนะครับ ตอนนี้เขากำลังเดินมาหาพ่อเอ็มนะพ่อเอ็มก็คิดว่าเขาอะ อยากได้มากแต่พ่อเอ็มจะแกล้งให้น้องเฌอเบ็ทคนเดียวก่อนนะครับแต่ของชิ้นนี้เป็นของที่ออมเล็ตเขาอยากได้มากเขาไปเจอที่ตลาดนัดกับพ่อเอ็มนะครับแต่พ่อเอ็มจะแกล้งให้น้องเฌอเบ็ทก่อนนะเพราะวันนี้เป็นวันเกิดน้องเฌอเบ็ทนะครับเดี๋ยวเรียกเขามาดีกว่า
Okay.
ออมเล็ตเฌอเบ็ทมานี่เร็ว ซึ่งวันนี้นะครับอาโอก็มาหาแต่เช้าเลยนะครับก็พาน้องเฌอเบ็ทกับพี่ออมเล็ตเขาไป ซื้อขนมที่เซเว่นนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปน่ารักน่ารักที่ช่อง KAIJAIW FILM นะครับก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้วันเกิดใครคะ วันนี้วันเกิดใครคะ ไม่ใช่
อ้าว
วันเกิดอาโอต่างหาก
ใครอ่ะ
ว้าววันเกิดน้องเฌอเบ็ทเหรออ๋อสวัสดีครับวันนี้น้องเฌอเบ็ทกี่ขวบแล้วครับ5 ขวบพี่ออมเล็ตกี่ขวบครับ เอาวันนี้พ่อเอ็มมีของขวัญมาให้น้องเฌอเบ็ทเดี๋ยวฝากให้พี่ออมเล็ตให้พี่ออมเล็ตเอาของขวัญ ให้น้องเฌอเบ็ทหน่อยเอาของขวัญให้น้องเฌอเบ็ทหน่อย
ปิดตาปิดตา หนึ่งสองเอาจับจับดูว่าเป็นอะไร ดีใจไหม
มันคืออะไรมันคืออะไร
อะไรอะไรอ่ะปอกคอหมาหรือเปล่า
ฮะมันคืออะไรฮะ
คืออะไรน้องเฌอเบ็ท
มันคืออะไรคะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยคืออะไรครับ
อย่าให้หล่นนะทำดีๆนะอันละหลายบาทนะ
คืออะไรครับ
สีอะไรสีใช่สีโปรดหรือเปล่า
ใช่ไหม
ฮะ
เอาเลยเกิดอาการ
ใช่สีโปรดเหรอเอ้
อะไรครับเนี่ย
ย Happy Birthday นะคะไหนเร็วดิน่ารักไหม นี่อันนี้เอาไว้ห้อยอะไรเอาไว้ห้อยอะไร ห้อยอะไรเอาเลยเขาไว้ห้อยอะไรอันเนี้ยห้อยโทรศัพท์ใช่ไหมอ่ะเอาไป
โอ้ยขอรู้ด้วยนะ
มีความสุขมากๆนะคะน้องเฌอเบ็ทนี่แล้วพี่ออมเล็ตมีอะไรให้น้องคะเฮ้ยเดี๋ยวหล่นนะเดี๋ยวหล่นนะมาเหวี่ยงอย่างนี้ตกพื้นเป็นรอยเลยนะ
เราคว้าทันไหมเนี่ย ดูหล่น
อันนี้อะไรกี่บาทครับพี่ออมเล็ตรู้ไหม79 บาททำไมจำราคาได้ล่ะ
รู้ทุกอย่างเลยนะ
ฮะทำไมจำราคาได้คะทำไมออมเล็ตรู้ราคาล่ะคะ อยากได้มาตั้งนานแล้ววันเกิดออมเล็ตวันที่เท่าไหร่คะ เดี๋ยวรอวันที่2นะเดี๋ยวซื้อให้ออมเล็ตบ้างนะครับผมมันเป็นงาน handmade นะเอ้ยอะไรหล่นนะ ลูกอมใช่ไหม
อุ้ย
โอ้ย
มันหล่นจากนี้หรือเปล่าสีเดียวกันเลย
เลยหล่นอย่างนี้หรือเปล่าดูดิ
ไม่ใช่
ใช่จะได้ยึดคืนเลยนะ
อ๋อ
แล้ววันเกิดออมเล็ตมีของขวัญให้น้องไหมคะ ฮะ วันเกิดออมเล็ตมีของขวัญให้น้องไหม ฮะทำไมไม่มีให้น้องเลยคนอื่นเขาก็มีให้หมดทุกคนเลยอ่ะ น้องเฌอเบ็ทพี่ออมเล็ตให้ของขวัญยังคะ
ขอดูหน่อยสิ
ไหนมันเป็นอะไร
ขอดูหน่อย
อ๋อ
เป็นยังไงเนี่ย
สีมันสวยมากเลยนะ
เอานึกว่าอะไรรู้ไหมนึกว่าปลอกคอน้องเฌอเบ็ทเนี่ย
เอามัน เอามีอะไรให้น้องเฌอเบ็ทยัง
เอาซื้อขนมให้แล้วครับวันนี้
โอ้หมดไปอีกหลายตังค์เลยนะ จริงอันเนี้ยมันเป็นของที่พี่ออมเล็ตเขาอยากได้นะครับแต่ว่าพอดีพ่อเอ็มก็ซื้อมาให้พี่ออมเล็ตเขาแหละแต่ว่า เขาอะไป ดื้อตอนปีใหม่นะครับเขาก็เลยไม่ได้นะ ก็เลยอันนี้ก็ยกให้น้องไปก่อนนะออมเล็ตโอเคไหม ทำไมอ่ะ ฮะ เป็นอะไร อยู่ดีๆวันนี้วันเกิดน้องนะตอนนี้ต้องรักน้องรู้ไหม
แต่อยาก
ดูน้องเฌอเบ็ทเหมือนจะไม่ชอบเลยนะเนี่ยชอบไหม
ไปเลย
ให้พี่ออมเล็ตเขาได้ไหมอ่ะ ให้พี่ออมเล็ตได้ไหม ให้พี่ออมเล็ตได้ไหม ฮะ
ได้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอก
เขาเทียบเลยอยากได้ใช่สีนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าไม่ใช่สีนี้หรอกมั้ง ฮะ ใช่สีนี้เลยเหรอ ฮะ เฌอเบ็ทให้พี่เถอะของจริงมันเป็นของพี่เข้าใจไหมคะ ให้พี่ได้ไหมเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่โอเคไหม
ได้ไหม
แล้วป๊าป๊าได้ซื้อสีม่วง
สีม่วงนะ
สีม่วง สัญญาเลยน้องเฌอเบ็ทเขายอมเสียสละนะทั้งที่เป็นวันเกิดนะ
ตกลงกันได้ยัง หนูอยากได้สีม่วงเหรอ เออเอาเลยใช่มันนี้เหรอ ไม่ใช่อะมั้งเอาเลยจำผิดสีแล้ว
มันเอาสีม่วง
พ่อเอ็มซื้อมาให้แล้วอันนี้ของออมเล็ตนี่สีนี้ต่างหาก นี่คนละอันไปเลยเดี๋ยวไปเอาใส่โทรศัพท์นะ ดีใจไหมใช่อันนี้ไหม
ก็ดีใจ
ใช่อันนี้ไหมใช่สีนี้ไหมที่เป็นรูปนี้นะจำได้ว่ามีไอเนี้ยใช่ไหมมันจะเป็นตัวเนี้ยใช่ไหม ดีใจไหมคะ
น้องเฌอเบ็ทดีใจไหมดีใจกับพี่ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทด้วยนะ
อันนี้ แต่น้องเฌอเบ็ทเนี่ยเดี๋ยวก็ทำหล่นแน่นอนน้องเฌอเบ็ทดูเหมือนไม่ค่อยรักษาของเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะหล่นแน่นอนเลยนะถ้าน้องเฌอเบ็ททำอย่างนี้นะ
จริงๆเหลือได้สีม่วง
ส่วนว่าอีกอย่างหนึ่งคืออะไรที่พ่อเอ็มซื้อมาคืออะไร เหลืออะไรอีกอย่างหนึ่ง เคสไม่ได้แล้วเพราะว่าออมเล็ตดื้อนะครับตอนปีใหม่ก็เลยอดไปเลยนะก็เหลืออีกอย่างหนึ่งที่ต้องรอลุ้นว่าออมเล็ตจะได้เมื่อไหร่นะครับรอติดตามดูนะ
ป๊าอยู่เดียว
ฮะ
ป๊าบอกว่าเขาจะไปแล้ว
มาม่าจะไปเหรอวันนี้จะไปทางไหนบ้างครับไปกินข้าวแล้วก็ไปทำบุญใช่ไหม
ไปซื้อเค้ก
ซื้อเคสเหรอ
ซื้อเค้กหรือเคส
ซื้อเคสมือถือเหรอ
เคสมือถือหรือเค้กครับ
อ้าวอายแล้วอายแล้วโอเคออมเล็ตเก็บไว้ดีๆนะครับไว้ดูมันเอาไปใส่อะไรได้บ้างนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้ามีคนเข้ามากระชากทีเดียวหลุดไหมเอา
สีอะไรอ่ะ
โอ้ว่านะ
น่าจะหลุดกระจายเลยนะ
หลุดนะมันเป็นลวดอะ
แล้วมันจะแขวนตรงไหนอ่ะโทรศัพท์อ่ะ
แขวนตรงกระเป๋าแขวนตรงอะไรก็ได้
นี่มีวิธีแขวนอะ
เซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดทั้งคู่นะอ้าวหล่นแล้วมาเก็บมาเก็บเก็บเก็บพอมาบ้าถือให้พอไม่ต้องเอาละสีม่วงสีอะไรก็ไม่ต้องเอาเลยเอาสองอันเลย ไม่ค่อยรักษาของบอกว่าอย่าทำตกอย่าทำตกก็ไม่นี่เอาไปสองอันเลยแล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องนึงได้ใส่สองเครื่องเลย ไม่ค่อยรักษาของเลยเฌอเบ็ทไม่ไหวเลยถ้าทำหล่นอีกทีจะยึดเลยนะไม่ค่อยเห็นค่าของเลยเอาทำไงดี
ได้
ทำหล่นยังไงมันก็เป็นรอยสิ ไม่ไหวเลยอ่ะ
ตรงนี้มันโยกได้ด้วย
ห่วงกินแต่ขนมไม่ไหวไม่ไหวโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อเอ็มก็ ขอตัวเดี๋ยวจะพาเข้าไปวันเกิดละไปทำบุญไปซื้อเค้กด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปเป่าเค้กน้องเฌอเบ็ทด้วยนะครับไปติดตามในช่อง SHERBET FUNNY แล้วกันโอเค ไปกันแล้วนะครับ
อ่านว่าอะไรอ่ะ
เอาเลยดีใจไหม
ไม่ใช่พ่อเอ็มมันอ่านว่าอะไร MIN
อ่านว่ามินิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะออมเล็ตหน้าเสียไปแล้วนะครับตอนแรก
คือพ่อเอ็ม
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
พ่อเอ็มเอ็มคือพ่อเอ็ม
บ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบายค่ะ
เอ็มพ่อเอ็ม